สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนอื่นมาดูสรุปผลของเมื่อวานนะ เมื่อวานนี้นะครับ ผมให้ไว้ในกลุ่ม ทั้งหมด สิบห้า คู่นะครับ เข้าสูงแรก สิบ คู่นะครับ เป็นสูงเต็ม เจ็ด คู่ ย้ำไป สาม คู่นะครับ ฟรี หนึ่ง คู่ตาย หนึ่ง คู่นะครับ จังหวะช็อตเข้านี่ก็นะครับ หัวค่ำนี้ก็คือเข้าต่อเนื่องเลยนะครับ เข้าเบรกยาวเลย มาตายนะครับ ตอนห้าทุ่มนะครับ ตอนห้าทุ่มนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับ เมื่อเช้านี้ก็ให้ไว้ สี่คู่ด้วยกันนะครับ ก็เข้าสูงแรกแค่คู่เดียวนะ ที่เหลือก็ย้ำท้ายเกมหมดเลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้ส่วนบอลตามตำราเมื่อวานนี้คู่ระหว่างประจวบกับสุโขทัยเดี๋ยวเราไปดูผลกันนะ นะครับ ก็ราคาแข็งมากๆเลยนะครับ เปิดมานี่ เนาะก็ครึ่งแรกยิงช่วงประมาณนาที ยี่สิบห้า ได้จุดโทษนะครับ ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า มาพอดีนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่า มันจุดโทษพอดีก็ไม่รับบินก็ฟรีไปนะครับ แล้วก็ มายิงท้ายเกมอีก ลูกหนึ่งนะครับ ก็สูงเต็มก็ไม่ผ่านนะครับ สูงเต็มก็ไม่ผ่าน สรุปคู่นี้ก็คือฟรีนะครับ ฟรีไป นะ ส่วนวันนี้จะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวไปติดตามกันครับ สำหรับวันนี้นะครับขอเลือกคู่นะครับ คู่โปรดนะครับ ทีมรักนะครับ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับ วูฟแฮมตันนะครับ ใน เตะกันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ราคาพูลนะครับ ให้ไปทางเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็ นะครับแฮนดิแคปนะ ลูกควบลูกครึ่งนะครับ นะ หนึ่งจุดสองห้า ก็ให้ไปทางเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็สูงเต็มเวลานะครับ ไหลไปสามนะครับไหลไปสามลูกแล้วนะครับ นะสถิติพบกัน คู่นี้หกครั้งหลังสุดนะครับ ก็เป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ถึงสี่ครั้งนะครับ เสมอ นะครับหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้ง สังเกตว่าส่วนใหญ่จะออกสกอร์ต่ำนะ มีสกอร์สูงแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยมันมีแรงจูงใจที่เจ้าบ้านนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าบ้านเนี่ยแพ้มาสองนัดติดแล้ว นะครับ แล้วก็ทำให้ทางด้านของ ลิเวอร์พูลนะครับ คู่รักคู่แค้น ทำคะแนนจี้ขึ้นมาแล้วเหลืออีกเพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้น เพราะฉะนั้นแรงจูงใจวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเอาชนะ ทางวูฟแฮมตันให้ได้นะครับ อันนี้ก็ <laughs> เป็นคู่ที่ให้ไว้ในกลุ่มนะครับ ยิงไว เนาะ ก็ ต้องเอาชนะให้ได้เพื่อรักษาเพื่อรักษาพื้นที่นะครับที่ สี่ เอาไว้นะครับในการไปเล่นฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ ก็มีแรงจูงใจพอสมควรทั้งแพ้ติดกัน สอง นัด แล้วก็เล่นในบ้านนัดนี้จำเป็นจะต้อง เอาชนะ วูฟแฮมตันให้ได้ เดี๋ยวมาติดตามกันว่าสกอร์จะจบเท่าไหร่นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ จะเข้าร่วมกับร่วมกลุ่มนะครับ The Scoreboard นะครับ สกอร์พารวยก็สามารถ แอด คิว อาร์ Code ท้ายคลิปนี้เข้ามาได้นะครับ เดือนนี้ยังให้บริการฟรีนะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะคิดค่าบริการแบบเบาๆในราคาที่เอื้อมถึงได้เนาะ อย่างไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องราคาอีกที นะครับ สนใจก็เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ดูดูผลงานย้อนหลังกันเนาะว่ากลุ่มเป็นยังไงน่าติดตามไหมนะครับ ใช่แนวทางที่เราสนใจหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ